ครับ สวัสดีครับ ผมนาย Pathanin Thima ครับ วันนี้ผมจะมานำเสนอแอปพลิเคชันหาช่างนะครับ ที่มีชื่อว่า Just My Technician ครับ ครับ เราก็มาเริ่มกันที่ User Persona ครับ ของผู้ชายและของผู้หญิงครับ ก็ตามนี้เลยครับ ครับ ก็มาต่อกันที่ Empathy Map ครับ เฮีย เวลาหาช่างลำบาก ไม่รู้จะหาช่างที่ไหน ไม่มีเบอร์โทรช่างหรือร้านช่างใกล้บ้านครับ Say ช่างชอบมาดูงานจริงก่อนถึงจะรู้ แล้วก็ทำให้เกิดการล่าช้าครับ และหาช่างยาก ทำงานไม่ค่อยละเอียดครับผม Think น่าจะมีแอปพลิเคชันเกี่ยวกับจัดหาช่างเพื่ออำนวยความสะดวกไม่ต้องไปหาหรือออกตามหาที่มันไกลบ้านครับ Does บางอย่างหรือบางครั้งที่มันต้องเป็นราคาจริง แต่ช่างชอบคิดราคาแพงเกินจริง ราคาไม่มาตรฐานครับ Pain หาและติดต่อช่างลำบากเมื่อหมดระยะประกันไม่สะดวกต่อลูกค้าครับ Pain Point วิเคราะห์กลุ่มลูกค้าที่พบปัญหาการติดต่อและหาช่างลำบาก และซ่อมเองไม่ได้ทั้งบ้านและคอนโดรวมถึงการหมดประกันของลูกค้าครับ ครับ ต่อไปก็ Site Map ครับ ก็จะเป็นประมาณนี้เลยครับ ส่วน User Scenario ครับ ก็จะเป็นการใช้งานของแอปพลิเคชันคร่าวๆนะครับ ว่าใช้จริงแล้วจะเป็นอย่างไร ไม่ได้เจาะลึกอะไรมากครับ ตามนี้เลยครับผม ส่วนนี้โลโก้ครับ อันนี้คือแอปพลิเคชัน คือไอคอนของแอปพลิเคชันครับผม แล้วก็อันนี้ wireframe ครับ ว่ารูปแบบเป็นยังไง เอามาให้ดูแบบคร่าวๆครับ ครับ ต่อไปก็เป็นคอมเมนต์ที่ให้ user แต่ละท่านมาติชมหาข้อแก้ไขครับ และนำมาปรับปรุงครับ ตามนี้เลยครับ มีทั้งก่อนและหลังครับ รวมถึงคอมเมนต์โลโก้ด้วยนะครับผม ครับ ส่วนนี้ก็จะเป็นโค้ดสีครับ อันนี้คือของโลโก้ครับ ก็จะเป็นโค้ดสีตามนี้เลยครับผม ของไอคอนนะครับ แล้วก็ของ UI ครับ ก็โดยรวมจะเป็นโค้ดสีภายในแอปพลิเคชันนี้ครับ ครับ แล้วก็ตามด้วยไอคอนหรือปุ่มต่างๆภายในแอปนี้ครับ ครับ ในส่วนของสไลด์นำเสนอก็จบเพียงเท่านี้ครับ ก็เดี๋ยวไปต่อกันที่การแสดงตัวอย่างการทำงานของแอปพลิเคชันเลยครับ เดี๋ยวนะครับผม ครับ เรามาต่อกันที่การแสดงตัวอย่างของหน้าการทำงานของแอปพลิเคชันกันนะครับ ก็ถ้า user หรือผู้ใช้นะครับ เข้าแอปพลิเคชันมาแล้วก็จะเป็นหน้าล็อกอินครับผม ก็จะมีอีเมล มี password มีอะไรให้กรอกครับผม แต่ถ้าในกรณีที่ผู้ใช้ยังไม่มี รหัสเลยนะครับผม ก็สามารถลงทะเบียนได้ครับผม ที่ Sign up ครับผม ครับ พอคลิกมาแล้วครับ ก็จะมีชื่อให้กรอก มีเพศให้เลือกครับว่าชายหรือหญิง มีเบอร์โทรให้กรอกครับอีเมลให้กรอก password ให้กรอกครับผม เสร็จปุ๊บครับ พอกรอกหมดทุกอย่างแล้วก็กดลงทะเบียนได้เลยครับผม ครับ ก็พอกรอกเสร็จแล้วก็มาใส่ที่ช่องอีเมล password ได้เลยครับผม แต่ถ้าในกรณีที่ผู้ใช้ นั้นลืมรหัสผ่านครับ มีอีเมล password แล้วแต่บังเอิญลืมรหัสผ่านครับ ก็สามารถกดปุ่มที่ลืม password ได้ครับผม ครับ ก็จะมีให้กรอก ก็จะเป็นอันนี้ช่องนี้จะเป็น รหัสผ่านที่เราพอจำได้หรือรหัสเก่าครับ กรอกช่องนี้ครับผม แล้วก็กรอกรหัสใหม่ผ่านใหม่ไปหรือรหัสผ่านที่เราจะต้องการเปลี่ยนครับผม กรอกเสร็จแล้วครับ ก็จะมี SMS มาช่วยยืนยันครับ เอาตัวเลขมายืนยันครับผม ครับ พอกรอกเสร็จแล้วครับ ก็กดตกลงครับ พอ ลงทะเบียนเสร็จแล้วครับ ได้อีเมลได้ password มาแล้วก็มากรอกใส่ช่องนี้ครับผม แล้วก็ล็อกอินได้เลยครับ พอล็อกอินเข้ามาเสร็จแล้วปุ๊บ ก็จะมาเจอที่หน้าหลักหน้า home ครับผม ครับ ก็จะเป็นหน้าที่ ติดต่อช่างเลือกช่างครับผมว่าเราต้องการซ่อมอะไรครับ ครับ ก็สมมติในกรณีที่ ต้องการให้ช่างมาทาสีที่บ้านครับ ก็สามารถกดปุ่มตรงนี้ได้ครับผม การหาช่างทาสีครับ ครับ ก็ มาที่ช่างทาสีครับ ก็จะมีติดต่อกับสื่อสารกับช่างครับผม ครับ ก็ติดต่อคุยกับช่างครับ อยู่ในเขตบริการไหมอะไรอยู่ครับผม ก็สามารถติดต่อได้เลยครับผม ใช้บริการ ครับ หน้านี้ก็จะเป็น แบบว่ามีวันที่เดือนปีให้เลือกครับ แล้วก็มีจุดนัดหมาย ครับผม ว่าให้ช่างมาที่จุดๆนี้ที่บ้านหรือคอนโดเราตรงนี้นะครับ อะไรอย่างเงี้ยกดตกลงครับผม ครับ อันนี้ก็จะเป็นหน้าจ่ายชำระเงินครับผม ที่มีค่าบริการบอกว่าเท่าไหร่ งานที่เรา ติดต่อช่างไปคืองานอะไร แล้วก็วันและเวลานัดหมายให้ดูครับว่าเราเลือกถูกไหม หรือเราจะเปลี่ยนก็สามารถกดย้อนกลับไปได้ครับผม มีจุดหมาย ให้เช็คอีกทีนึงครับผม แล้วก็มีตัวเลือกชำระเงินครับ เลือกวิธีชำระเงินครับผม คลิกเข้าไปครับ ก็จะเป็น Mobile Banking ครับ จ่ายผ่านแอปธนาคารบนมือถือครับผม ก็จะมีให้เลือกดังนี้เลยครับผม พอเลือกเสร็จแล้วครับ ก็มาที่หน้านี้ครับผม แล้วก็กดตกลงครับ ครับพอกดตกลงเสร็จแล้วก็จะมีหน้าขอบคุณที่ใช้บริการขึ้นมาครับผม ก็สามารถกดไปที่หน้าแรกได้เลยครับ กับที่หน้าแรกครับ ครับ ก็ถ้าเกิดเมื่อกี้ช่างทาสีติดต่อแล้ว หรือว่าถ้าเราไม่ได้ติดต่อครับ ก็สามารถกดใช้บริการได้เลยครับผม ครับ ก็มันก็จะเป็นขึ้นมาหน้าให้เลือกวันเลือกเดือนเลือกปี แล้วก็เลือกจุดหมายได้เลยครับผม กดตกลงครับ เหมือนเดิมครับ ก็จะมีค่าบริการอะไรอย่างเงี้ยครับผม ครับ เหมือนเดิมครับ ครับ ก็ทีนี้ครับ ในส่วนของพอเรา ได้แบบว่าเลือกช่างจ่ายชำระเงินไปแล้วครับ ก็จะมีรายการบอกครับผม ครับผม นี่ครับอย่างช่างทาสีวันที่เราเลือกไปมีบอกครับว่าเราเลือกวันไหนเลือกแมปอะไรยังไงครับ แล้วก็สถานะว่าตอนนี้ช่างทาสีนั้นกำลังเดินทางมาอยู่นะอะไรอย่างนี้ครับผม ครับเขาสามารถเช็คได้เลยครับผม ครับ ก็ถ้าเกิดแต่ว่าช่างก็สามารถติดต่อช่างได้ครับ ผ่านปุ่มนี้ครับติดต่อช่างครับ เพราะว่าอาจจะแบบว่าต้องการเพิ่มเติมตอนที่ช่างกำลังมาครับผม ครับ ก็ประมาณนี้ครับ ครับ ต่อไปครับ ก็จะเป็นระบบแชทครับ ระบบข้อความครับ ก็จะมีข้อความแบบคุยเราประวัติของเราว่าเราคุยกับช่างคนไหนอะไรไว้อย่างนี้ครับผมช่างแอร์ครับอย่างนี้ครับ อะไรอย่างนี้ครับ อยู่ในเขตบริการไหมก็สามารถดูประวัติของผู้ใช้บริการครับผมว่าชื่ออะไร เบอร์โทรติดต่อชื่อเล่นครับ แล้วก็ประเภทของที่เราจะแบบต้องการให้เขามาซ่อมอะไรอย่างนี้ครับ แล้วก็จะมีพอเราก็จะรู้ว่าในผู้ใช้นี้สามารถอยู่เขตบริการไหนได้ครับ อย่างผู้ใช้คนนี้อยู่ในเขตบริการกรุงเทพครับ แล้วก็ต่อไปดูประวัติของผู้ให้บริการครับผม ช่างคนนี้ชื่ออะไร มีเบอร์โทรติดต่อครับผม มีชื่อเล่นครับผม แล้วก็มีเขตบริการว่าช่างคนนี้อยู่ในเขตบริการไหน อยู่นอกเขตบริการที่เราอยู่หรือเปล่า หรือว่าอยู่ในเขตบริการ ถ้าอยู่ในเขตบริการก็สามารถใช้บริการได้ครับผม ครับ ก็ใช้บริการก็จะกดที่จุด3จุดตรงนี้ครับผม ครับ นี่ครับผม เหมือนเดิม เหมือนช่างอะไรอย่างเงี้ยเลยครับผม ครับ ก็ต่อไปครับ ก็จะเป็นตรงปุ่มนี้ครับ ไอคอนนี้ครับ ไอเป็นไอคอน user ครับ ก็จะเป็นประวัติของผู้ใช้บริการครับผม ครับ มีชื่อ มีนามสกุล มีเพศ มีอีเมลให้ติดต่อ มีที่อยู่รายละเอียด มีประเภทของบ้านนะครับ ประเภทของที่เราอยู่เลยครับผม ครับ แล้วก็อันนี้คือปุ่ม setting ครับ ปุ่มการตั้งค่าก็จะมีปุ่ม other ปุ่มอื่นๆ ไอปุ่มเป็นรหัสผ่าน ปุ่ม logout ครับ ปุ่ม other ก็จะเป็นปุ่มพวกประเภทไอคอมเมนต์ของผู้ใช้บริการว่าคอมเมนต์ว่าแอปพลิเคชันนี้ใช้แล้วอะไรอย่างนี้ครับ ใช้แล้วมันดียังไงอะไรอย่างนี้ครับ ก็ถ้าเกิดจะเปลี่ยนรหัสผ่านก็สามารถเปลี่ยนจากในแอปได้เลยก็ได้ครับผมนี่ครับ ครับ ก็ต่อไปครับ ถ้าสมมติว่าในกรณีที่ ช่างอยู่นอกเขตพื้นที่บริการครับ ก็ อย่างช่าง Y ครับ ช่างงานไฟฟ้าครับ นี่ครับสามารถกดคลิกที่ดูตรงนี้ได้เลยครับ ไอคอนนี้นะครับ นี่ครับ ช่าง Y ครับ อยู่ เขตนอกเหนือบริการของเรานะครับ อย่างเช่นเราอยู่กรุงเทพแต่ช่างคนนี้อยู่โซนภาคเหนืออยู่น่านถึงเชียงใหม่อะไรอย่างนี้ครับ พอเรากดเข้าไปครับ อยู่นอกเขตบริการ พอเรากดใช้บริการมันจะขึ้นว่า ขอโทษคุณได้อยู่นอกเขตบริการของช่างคนนี้ สามารถหาช่างคนที่อยู่ในเขตบริการใหม่ได้อะไรอย่างนี้ครับ ก็กลับมาที่หน้าแรกครับผม ครับ ก็ไม่มีอะไร นอกเหนือจาก นี้แล้วครับ ก็ใช้แอป iApp ก็ใช้งานประมาณนี้ครับ ผมขอจบการนำเสนอเพียงเท่านี้ครับ ขอบคุณครับ สวัสดีครับ